โอ้ น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ ทำง่ายด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับเค้กเบเกอรี่สูตรทำง่าย เค้กโยเกิร์ตธัญพืช ใส่น้ำผึ้งนะคะ เป็นเมนูที่ไม่ใส่แป้ง ไม่ใส่เนย ขั้นตอนน้อย ใช้วัตถุดิบแค่ 3 อย่างเองค่ะ หน้าตาดีแบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ วัตถุดิบก็จะมีโยเกิร์ตนะคะ เพื่อนๆใช้โยเกิร์ตรสอะไรก็ได้ เจ๊ปานใช้แบบ original ก็คือแบบจืดเลยนะคะ ไม่มีรสชาติอะไรก็เป็นแบบ ทานเพื่อสุขภาพนะคะ วันนี้ทำแบบปริมาณน้อยนะคะ ใช้ 1 กระปุกก็พอ ทำทานเองไม่กี่คนนะคะ ตามด้วยไข่ไก่ 2 ฟอง ใส่น้ำผึ้งเพิ่มความหวาน เพื่อนๆใส่น้ำตาลทรายก็ได้นะคะ น้ำผึ้งเนี่ยหวานตามชอบเลย แล้วใช้ช้อนส้อมตีให้ทั้งหมดเข้าเนื้อกันเลยค่ะ สูตรนี้ทำง่ายค่ะ วัตถุดิบน้อยมาก แล้วก็ทานดีมีประโยชน์ต่อร่างกาย เป็นเค้กเพื่อสุขภาพนะคะ ไม่ต้องใส่เนยน้ำมัน ไม่ต้องมี แป้งด้วยค่ะ ตีทุกอย่างจนเข้าเนื้อกันดีแล้วนะคะ เราจะเตรียมถ้วยฟอยล์แบบนี้ เพื่อนๆไม่มีถ้วยฟอยล์จะใช้เป็นภาชนะอะไรก็ได้ที่อบได้หรือว่าเอาไปนึ่งได้นะคะ หยอดใส่ถ้วยเลยค่ะ ไม่ต้องให้เต็มถ้วยนะคะ เดี๋ยวจะล้น เอาสัก3 ใน 4ของถ้วยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วนำธัญพืชที่อยากทานนะคะ เราจะใส่ธัญพืชด้วย เตรียมไว้ก่อนว่าจะใส่อะไร นำมาจัดเรียงใส่ให้สวยงามน่าทานเลยนะคะ ตามชอบเลย จะใส่เป็นพวกผลไม้อื่นๆ เช่นสับปะรดแอปเปิลก็ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วนำมาอบใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมัน หรือจะเป็นเตาอบ หม้ออบลมร้อน หรือเอาไปนึ่งได้หมดเลยนะคะ เจ๊ปานจะตั้งความร้อนอยู่ที่ 150 องศาใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีค่ะ โอ้โห น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ ทำง่ายด้วย ทีนี้ก็ไม่ต้องไปซื้อเบเกอรี่ที่ไหนแล้วนะคะเพื่อนๆ มีแค่โยเกิร์ตไข่ธัญพืช ก็ได้ของอร่อย เบเกอรี่ทำง่ายน่าทานด้วยค่ะ เดี๋ยวเจ๊ปานจะตักให้ดูนะคะ ร้อนๆเลย โอ้โห โอ้โห น่ากินมากเลยค่ะ เนื้อเด้งๆนุ่มๆเลย ทานกับชากาแฟอร่อยมากเลยค่ะ อันนี้นะคะ เนื้อนุ่มเด้ง น่ากินมากเลย เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อร่อยมาก ไม่ต้องไปซื้อเค้กที่ไหนละ ทำเองง่ายๆค่ะ ความหวานนี่หอมน้ำผึ้งมากเลยค่ะ ทำง่ายด้วย ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เบเกอรี่สูตรบ้านๆ ทำเองง่ายๆ วัตถุดิบน้อยอย่าง ส่วนที่เหลือตรงนี้แช่ตู้เย็นเก็บไว้ทานได้นานๆเลยค่ะ เจ๊ปานขอตัวเอาขนมไปเสิร์ฟก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ